นี่คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย DEERMA T สิบ W สามารถดูดได้ทุกซอกครับ ซอกเล็กๆอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยครับ แล้วมีไฟนำทางแบบนี้ เวลาที่เราทำความสะอาดพวกห้องแมวหรืออะไรเงี้ยครับ บางทีมันมีฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้ครับ เพราะว่าฝุ่นมันจะค่อนข้างเล็กนะแบบเนี้ยเนี่ยตามมุมเนี้ยคือฝุ่นเล็กมาก คือตอนนี้เราจะเห็นเลยครับว่ามีสิ่งสกปรกอยู่เพียบเลยครับด้วยไฟตัวนี้ รุ่นนี้คือออกแบบมาได้สวยมากและทันสมัยมากขึ้นเยอะ และรุ่นนี้เขาปรับหัวดูดใหม่ครับเขาทำตรงนี้เป็นรูปตัว V แบบนี้มันทำให้ผมเนี่ยไม่เข้าไปติดพันครับ มันจะไม่พันที่ตัวหัวหมุนตรงนี้ฮะถ้าดูจากด้านหลังก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ครับทำให้การหมุนของเส้นผมเนี่ยมัน flow มากขึ้น มันจะไม่ติดแล้วมันจะไม่รั้งมอเตอร์ครับแล้วเวลาที่เราดูดเนี่ยสามารถตั้งได้แบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้ แล้วมันนอนได้ครับมันนอนแบบขนานกับพื้นแบบนี้ได้ มันทำให้บางทีที่เราดูดใต้เตียงอะไรเงี้ยมันดูดได้เลยครับเงี้ยใต้เตียงใต้โซฟาเงี้ยครับคือมันแบนแบบขนานกับพื้นแบบนี้เลยครับดูดได้ทุกซอกเลยแบตอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์และสามารถชาร์จแบตได้ครับช่องชาร์จอยู่ตรงนี้ ตรงปุ่มนี้เป็นการเปิด และปุ่มนี้เป็นการเพิ่มแรงดูด ระยะเวลาในการดูดนะครับสามารถดูดได้ถึง สอง ชั่วโมงครึ่งคือดูดได้ยาวๆครับดูดได้ทั้งบ้าน สอง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็เหนื่อยมากๆแล้วครับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย DEERMA ตัวนี้เขามีพลังแรงดูดที่แรงมากครับ สองหมื่น พี เอ ครับและตัวกรองตัวนี้สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้ วิธีการแกะคือง่ายแบบสุดๆแค่เราบิดแค่นี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวขาความยาว เรากดปุ่มตรงนี้แล้วบิดออกมาคราวนี้จะเหลือในส่วนของตัวเก็บสิ่งสกปรกด้านในก็จะมีฟิลเตอร์แล้วก็สิ่งสกปรกเราก็เอาไปเททิ้ง รุ่นนี้ตอนแกะมันจะมีสีเงินเงินตรงนี้เรากดปุ่มก่อนแล้วค่อยดึงออกมาแบบนี้มันเป็นตัวล็อกด้านหลังของแผ่นนี้เขาเป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่นแล้วชั้นหนึ่งแล้วยังมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นอีกชั้นหนึ่งพอเราดึงออกมาเรียบร้อยเราก็ดึงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ และจากที่ใช้นะครับผมจะเห็นความแตกต่างเลยในเรื่องของเส้นผมผมที่ดูดเข้าไปเงี้ยคือในเครื่องอื่นเนี่ยมันจะรัดแน่นมากนะครับมันจะรัดแบบรัดแบบตึงแน่นแกะยากแต่รุ่นนี้มันจะแบบคลายๆครับเพราะว่าหัวตัวนี้ หัวตัวนี้เขาทำเป็นเกลียวก่อนก่อนที่จะส่งเข้าไปที่ท่อตัวนี้ ตัวนี้เป็นเกลียวดูดผมเข้ามา ประมาณเหมือนเขาทำให้ผมเนี่ยมันมีการตีโค้งเลี้ยวโค้งก่อนก่อนที่จะเข้ามาตรงๆนะฮะทำให้ผมอ่ะมันไม่ได้รัดแน่นครับพอมันดูดเข้ามาข้างในเงี้ยมันก็จะไม่เป็นเกลียวที่แบบว่าฝังแน่นแกะยากครับการเก็บใส่ตัวนี้ไปเหมือนเดิมปึ๊บไปหนึ่งทีเอาฟิลเตอร์ที่เป็นฝาปิดปิดไปอีกทีหนึ่งแล้วนำมาใส่กับเครื่องดูดฝุ่นแล้วบิดแบบนี้มันจะแน่นนำขาเครื่องดูดฝุ่นมาใส่แล้วกดดังปึ๊กแค่นี้ก็เรียบร้อยครับรับประกันหนึ่งปีกดสั่งได้ในตะกร้าเลยใช้ดีใช้ดี